รถเบนซ์รุ่นนี้สตาร์ทเท้าเหรอ เบนซ์รุ่นนี้ เบนซ์เปิดประทุนรุ่นนี้สตาร์ทเท้า ฮะ มันก็จะส่ายนิดนึงนะคะเบนซ์ประทุนรุ่นนี้เปิดประทุนรุ่นนี้ <laughs> รถเปิดประทุนรุ่นนี้มันก็จะส่ายนิดนึงแต่ขอบอกเลยว่าแอร์เย็นฉ่ำค่ะแอร์แบบว่าปะทะหน้าเลย
โคตร โคตรเบอร์หนึ่งค่ะแอร์น่ะ
คือแบบสตาร์ทเท้าด้วยรุ่นนี้ <laughs> ถ้าน้ำมันหมด
เบรกเห็น
เบรกดีใช่ไหมอ๋อเบรกยังดีอ๋อ โอเค อันนี้ไม่ใช่เกียร์ออโต้นะคะรุ่นนี้
manual ค่ะ
manual
เบนซ์ manual
เป็น manual โอเคเป็น manual โอ้โหเสียงเร้าใจมากเลยเสียงเหมือนรถแข่งเลย เสียงคล้ายๆเวฟอ้อมเลยนะ
เย็นไหมอ่ะ
ค่ะไม่ต้องสายไม่ต้องสาย สายทำไม รุ่นนี้ต้องประคองพวงมาลัย
นุ่มไหม นุ่มไหม
ต้องประคองพวงมาลัยดีๆ
ทำไมงั้นมันจะสาย
คนที่ไปทำหน้าอกมาไม่แนะนำให้ขับรุ่นนี้ เพราะว่ามันจะสายเดี๋ยวหน้าอกของคุณจะไม่คงที่นะคะจะไม่เข้าที่โอ้ยน้ำตาไหลเลยอะขับ
รุ่นนี้กระจกก็จะไม่มีค่ะ มันแนมหน้าแนมหลังค่ะ
เมื่อกี้ก็นั่งขำผักแค้ว นั่งขำแบบแค้วมาแล้ว น้ำตาไหลอยู่นั่งหัวเราะอยู่คนเดียว แล้วมาขำ เบนซ์เปิดประทุนอีก
ไปบ้านแค่แล้วนะ
โอเค โอ้ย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  ระวังหน่อยลูกพี่
รถแรงรถแรง ดีค่อยแล้วตั้งแต่1,000 เมตรอ่ะ ที่หมายแล้วนะคะ
จะถึงที่หมายแล้วนะคะเราจะต้องยูเทิร์นก่อน ยูเทิร์นตรงหน้าโรงพยาบาล เบรกหน่อยลูกพี่เบรกหน่อย ลูกพี่เบรก ลูกพี่เบรกตูดเขา
เบรกดีอยู่
อ๋อเหรอ
เฮ้ยมีทั้งเบรก สัมผัสมือสัมผัสเท้า
อ๋อโอเค
เด็กมีสัมผัสมีสัมผัสค่ะ
แอะ หมอบด้วยหมอบด้วยหมอบหมอบ โอ้ยอย่างเท่ เด็กแว่นเด็กแว่น
ลมมันแรง
โอ้ยถึงแล้วผมปิวเลยนะ เป็นรุ่นไหนถึงได้บอก ลืมไป โอ้ยถึงแล้วถึงที่หมายแล้วค่ะร้านแฝดอาหารสัตว์
ถึงที่หมายแล้วค่ะ
ที่หมายแล้วนะคะ
เดี๋ยว
โอ้ยอยากมา
เปิด ไม่ยังอันนี้เด้
เราเอาเข้าไปข้างในใช่ไหม อ่ะโอเค